สินค้าไฮเทคหรือสินค้าเทคโนโลยีหลายอย่างบนโลกนะครับมักใช้อินเดียเป็นฐานการผลิตครับ จนชาวเน็ตนะครับก็ได้แซวว่าทุกระบบจบที่อินเดียครับ ซึ่งก็ไม่เกินจริงเลยนะครับ เพราะว่าอย่างเครื่องบินรบอย่าง Dassault Rafale ของฝรั่งเศสนะครับก็เลือกผลิตที่อินเดียเหมือนกัน ซึ่งบริษัท Dassault Aviation ได้จับมือกับ TATA ครับไม่ใช่ทาทายังนะครับ บริษัท TATA นี่ก็คือเป็นบริษัทที่เราอาจจะคุ้นเคยกันเนี่ยแหละครับ เป็นบริษัทที่มีการผลิตรถกระบะที่หลายๆคนอาจจะใช้กันในประเทศเราครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ TATA เขาผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์ด้วยครับ ในการประกอบลำตัวเครื่องบินรบจากฝรั่งเศส โดยเหตุผลเบื้องหลังนะครับ คาดว่าอินเดียเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่ซื้อ Dassault Rafale ไปแล้ว 36 ลำ และยังจะซื้อเพิ่มอีก 26 ลำนะครับให้กองทัพเรือ แม้จะมีการเสียไปบางลำนะครับจากกรณีความขัดแย้งกับปากีสถาน แต่อินเดียนะครับก็ซื้อเยอะใช้เยอะ จนตอนนี้เจ้าตัวก็ขอมีส่วนร่วมในการผลิตบ้างแล้วครับ โดยโรงงานนี้นะครับจะตั้งอยู่ที่ไฮเดราบัดเมืองมุมไบ ซึ่งจะทำหน้าที่ประกอบเปลือกส่วนท้ายของลำตัว ส่วนกลางและส่วนหัว อีกทั้งนะครับยังเป็นโรงงานที่จะเชื่อมต่อทุกส่วนของลำตัวนะครับเข้าด้วยกัน ตอนนี้โรงงานอยู่ระหว่างขั้นตอนการเตรียมอุปกรณ์และแรงงานนะครับสำหรับการขึ้นสายการผลิต ซึ่งลำตัวชิ้นแรกจากโรงงานนี้จะมาในปี 2028 ครับ และคาดว่ากำลังการผลิตจะสามารถผลิตได้เดือนละ 2 ตัว